Happy birthday to you เอา
อธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานให้ลูกให้เต้าให้ร่ำให้รวยให้แต่ละกัน ให้พี่น้อง
โอ้ย ยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อนี้ลูกก็สิมาขอขมอกขอขมา ให้เฮ็ดให้พอ
พอครับครับ เข้าใจความรู้สึกอ้ายเลยครับ
ลูกก็ขอให้
บ่มีดาบ
เข้าใจความรู้สึกอ้ายขาว
มีแฮงเด้อพ่อเด้อ
ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน ของลูกของเต้า
ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง
ให้ร่ำให้รวยไป
ร่ำให้รวย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
น้ำตาไหลแล้ว
เออ สาธุ บ่าวเพชรก็ดีใจนำเด้อ เออ อ่ะ เอาน้องคิงอ่านอวยพรให้พ่อมาเด้ ขอขมา
กราบพ่อสามเทื่อลูก กราบสามเทื่อ กราบ กราบพ่อเด้อ เอาพ่อลูก เอากราบบอก อวยพรให้พ่อ บอกอวยพรให้พ่อ เว้าได้ได้ก็เว้า
เว้าได้ก็เว้า
ใจเจ้า
อย่าฟ้าว ตอนนี้มันยัง เดี๋ยว มันบ่รอ
โอ้ บ่เป็นหยัง มันรอแล้ว รอ
เอา กราบ ให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เออ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับน้องคิงน้องลิลลี่
ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
สุขภาพ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรอัน 100 ปี 10,000 ปี
ได้เจอกับลูกแล้ว 10 กว่าปี หาก็ได้เจอแบบนี้ เออ นี่แหละลูก ลูกสาว เป็นลูกสาว
หาเงินหาคำกะให้อันเก็บไว้ให้ลูกให้เต้าเจ้าเองหั้นแล้ว
แต่ว่าสายลูกมาหาข้อยนะ แต่ข้อยอยู่ ข้อยเฮ็ดตู้ข้อยเองนะ
เค้ก เค้กเอาไว้เด้อพ่อเด้อ เอาไว้กินกัน
เบาๆ ลงแน่เด้อ เจ้ากินเหล้ากินเบียร์กะเด้อ เพื่อลูกเพื่อเต้าเจ้าเองหั้นแล้ว
พวงมาลัยนี่ก็เก็บไว้ของลูกมอบให้ ดอกมะลิอย่างดี
เค้กนี่เอาไว้กินกันครับผม กินกัน
จักเส้นทาง ใส่มุกหรือลงมาลูก
เอาบาดนี้ ลูกก็เอาเค้กให้พ่อกินซะลูก บ่วงด้วยค่ะ ลุงเอ้ย ไปเอาอันบ่วงมาให้เอื้อยเร็ว
ตักเอาเนื้อเค้ก หรือว่าลูกเอาแต่ครีมมัน เอากินของ
คำใหญ่บ่ลูก สาวมาเบิ่งอีก
ตักเอาเนื้อเค้ก
ข้อยก็รสซึ้งนำเด้พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็อีกสักพักผู้ใดจังสิพามาหาเด้อ
เออ
ผู้ใดสาวมนต์และพามาบัด
กะพุ่นละ ยามใดว่า
น้องมาหาพ่อ
พ่อลาวก็เฮ็ดงานนำ เฮาก็มาโดนๆ มาเนาะ แม่นบ่ล่ะ
ถ้ามาเนี่ยก็ต้องอยู่ตลาดอย่างเดียว
นะเอ้ย ไปนั่งอันร่วมวงนำลาวแน่ จักเล็กจักน้อย
เออ ไปเห็นแล้ว ไปย่างไปไหนก่อน
ไอ้ขาว ไอ้ขาวเด้อ ข้อยให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้ออ้ายเด้อ น้องแม่งบาดนี่พี่น้อง เอา <laughs> อี เอา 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 เมฆ เมฆอีอันขึ้นเต็งกันมาหน้าแต่บัดนี้ เอา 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 เห็น เอา
มาหน้าลูกนี้
เอา
เอา เอา เต้น เต้น
เอา เอา เต้น เต้น เอา เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเนี่ยพี่น้อง นั่งเป็นก้าวให้กันเบิ่งเด้อ ตามซ้อนให้มันเนี่ย เอา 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 มาแล้วพี่น้อง
เอา หยอกกันเหรอ หยอกกันเหรอ เอา บ่ เอ้ย ได้อยู่กับลุงเพชรนี่คักเนาะ
อันนี้ก็นอนตื่นใหม่เลยพี่น้องนี่
นอนไง
นอนตื่นใหม่ก็เล่นนำน้องบัดนี้ เอา
เอา เล่นนำน้องแล้วลูก ชุมเจ้าสองคนเป็นอ้ายกับน้อง เป็นเอื้อยกับน้องกัน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แข็งแรงเงินบ่ล่ะ
อ่ะ เมฆน้อย
เดี๋ยวมึงหยังอะ
เมฆน้อย เมฆ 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 เมฆ
จะเขาซื้อเจ้าของ
อ่ะ เมฆน้อย อ่ะ คำแพงเอ้ย คำแพงที่เขาเอิ้นเจ้า บ่ลูก
เอ้ยเอา
ฮะ
เอา
เมฆ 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 เมฆ
เอ้ย
โอ้ย โอ้ย เอื้อยก็บ่พอใจ
เอา
เอา เอา เอา เฮ็ดได้นะ เฮ็ดได้นะ
เอา เฮ็ดได้นะ เอา เฮ็ดได้นะ ยอมมึงละ
เฮ้ย
เออ มันกัดตัว
เพิ่นบ่สนใจ เพิ่นตื่นนอนใหม่ เพิ่นอยากงอแง
เฮ็ดได้ อันนี้ก็อยากเบิ่ง
เฮ้ย
บ่นั่งเด้แม่เอ้ย คนนี้บ่นั่งเด้ เบิ่ง เบิ่งขี้ควายอีกแล้ว
เอา เอา โอ้ย ขี่หลังก็ได้ ขี่หลังก็ได้ หลังก็ได้
เอา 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 เอา
เอา ปะมนเปิดไฟก็มันอยากมืดพี่น้อง
เอา เอา
โอเค
บ่ได้จับยกเลยพี่น้อง เฮ็ดเองเลยนี่แม่
จุ๋ยจุ๋ยจุ๋ยว้าย เมฆ น้องเมฆ น้องมาหน้าบอกอันนี้ก็ขี้มูกย่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
กันนี่เศร้าเอ้ย เอา เอา เฮ็ดจังได๋ เอา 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 พี่น้องมึง พี่น้องมึง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ แม่มึงเฮ็ด กับข้าวกับน้ำเลยพี่น้อง
คือแม่ คือพ่อบ่เจ้าว่า คือไผ
คือกัน หน้าผากมันคือผู้เจ้าให้เนาะ เอาคือหาวน่ะคือตื่นเมื่อกี้นี่นะ พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ลึงเอาได้พี่น้องเอ้ย ลึงลุงเพชรแล้ว เอา เพิ่นอยู่ในห้องแอร์พี่น้อง เพิ่นมีแฮง ว่าข้างนอก โอ้ย ฮ้อนแฮง ข้างนอกมันร้อนแรงนะลูกเนาะ เอ้ย
ให้เพิ่นนั่งพิงหมอนดูค่ะ
เอานั่งพิงหมอนเด้อ นี่ลุงเฮ็ดให้วะ
เอาหมอน
พี่นั่งบ่เอา
เอาหมอนมา เอาหมอนมาแล้วให้พิงลองเบิ่ง
เอา
ใช้
เดี๋ยวเอานะ เอา
โอ้ย บ่นั่งเด้อ
บ่นั่งเด้อ
แฮงได้พี่เด้อ
แฮงขนาด
เพิ่นว่าแฮงคือหยังนี่ เพิ่นเอื้อยก็บ่ปากแล้วพี่น้อง
ว่าอันแบบว่าคึดๆ อยู่น่ะเด็กน้อย เห็นพ่อหยอกน้องไหม
เพิ่นหากะตื่น เพิ่น
อันนั้นกันอยู่นำลุงนี่เริ่มอยู่แล้วเด้พี่น้องเอ้ย เอา เอา
เฮาเปิดไฟธิดานี่ก็บ่ให้เปิด
เออ ดับ อุ้ย
ย่างไปดับมาหน่อย
เอา นั่งโชว์ลุงไป นั่งโชว์ลุงไป บ่นั่งเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งให้นั่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว กางเกง เอา เบิ่งเด้อ บ่าวเวทเนี่ยนั่งให้เบิ่งพี่น้อง เอานั่ง
นั่งพิงค่ะ นั่งพิง
เอาเด้อ เอา นั่น นั่น เอา นั่ง นั่ง
เพิ่นมักลุงเพชร เออ ได้พี่น้องเอ้ย
เอาเด้อ เดี๋ยวนั่งก่อน เอา
เพิ่นมักลุงเพชร
อันว่าขึ้นหน้ารถก็ขับรถพุ้นเด้พี่น้อง จับพวงมาลัยพุ้นเด้ เดี๋ยวนี้มันธรรมดา
แม่น
ให้เมียนี่ลุงก็ขึ้นฮอดแล้วบัดนี้ เอ้า
ขึ้นฮอดก็อดเอา
มันมีคนมาเล่นนำมาหน้าละบาดนี้ อีลุงกับสิเมียนี่จ้ะ
น้องมานาก็อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ
แต่ว่ากับกะเหลียอันพี่สาวอันลิลลี่อยู่หรอวะ
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นเขามาเล่นนำกันครบทุกคนก็ดีใจเนาะ
แม่น
มึงเลยเอา คือบ่แม่มึง
เอาจ้าจ้าจ้าพะนะ
นั่นเห็นบ่ว่าน่ะ
เอาจ้าจ้าจ้า
มึงทั้งนี้
เอาจ้าจ้าจ้า เอาจ้าจ้าจ้า เอาจ้าเอ เอาจ้าเอ อ่ะโอ้ย เป็นตาสั่งให้เพิ่นเนาะ
เนี่ย
เอาสาระปลาลุงซะ
โอเคจ้า
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาเด้ ขอขมา
กราบพ่อสามเทื่อลูก กราบสามเทื่อ กราบ กราบพ่อเด้อ เอาพ่อลูก เอา กราบบอก อวยพรให้พ่อ บอกอวยพรให้พ่อ เว้าได้ก็เว้า
เว้าได้ก็เว้า
ใจเจ้า
อย่าฟ้าว ตอนนี้มันยัง เดี๋ยว มันบ่รอ
โอ้ บ่เป็นหยัง มันรอแล้ว รอ
เค้กหนูก็ลูกเอาแต่ครีมมัน เอากินของ
คำใหญ่บ่ลูก
มีวัน